สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็กลับมากับรายการ บี บี จี เอ็น Gamer yeah วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft Server เอส จี ดอท วี เอส จี ดอท เน็ต นะฮะ ก็คือวันนี้นะครับผม ไม่ยังไม่มีลมอยากเล่น Hypixel นะ มัน หลุดบ่อยๆนิดนึงนะเดี๋ยวขอไปเล่นนะ เออเรามาเล่นเกมเออขออภัยนะครั้งอะเดี๋ยวผมจะตัด คลิปไปตอนที่เออก็สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับผม เออเอ้ยขออภัย เออก็ตัดคลิปมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อืมวันนี้ก็จะมาเล่น Hunger Games สักสองสามตาแล้วผมเออ ชอบเล่นโซนแปดห้ามากกว่านะฮะด่านมันสนุกดีนะก็คือด่านนี้เองนะฮะไม่ใช่ด่านไหน เอ้ยยูยู อ้าวนาย นายเป็น วี ไอ พี เหรอนายบ้านเจ็บใช่ไหม อืมเรียกใคร ใครที่บอกว่าผม พี วี พี กากนะครับ เรามาดูกันเลยว่าใครจะกากกัน เออนี่มันไม่ใช่เครื่องใน iPad นะที่ผมเล่นผมไปขออภัยขอปรับแป๊บนึง อืมโอเคอยู่มั้ง โอเคได้ฮะในประมาณนี้ชอบชอบ ผมเล่นใน Samsung Note สองนะก็คือ Gaming Gear เออใช่ใช่พูดผิดนะ ที่จริงแค่ไม่ iPad นะแต่ว่าย้ายมา มันก็เลยอาจจะ พี วี พี Minecraft ไม่ค่อยเต็มรูปแบบนะฮะอืม น่าจะได้นะ เปลี่ยน ทิ้งไปก่อน อ่านี่ครับเรามาดูวิวกันดีกว่า เออขออภัยแล้วนึงเยอะนี่ฮะเห็นไหม ที่สเกฟินผม มากเลยเดี๋ยวเปลี่ยนโอเค แต่ก็เปลี่ยนนะฮะ แต่ขอใส่ไปก่อนละกัน โจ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  ว้าว นี่ก็ปัญญาอ่อน เลยนะก็จะเริ่มอุ้ย two one go นะไปเลยนะวิ่งกระโดดนะมันจะเพิ่มความเร็ว ไม่ได้เห็นอะไรเลยนะบนต้นไม้นั้นมีกล่องนะ เออที่จริงผมไม่เห็นนะคะแต่ว่า มันความชำนาญนะครับคือแบบผมเล่น มาเป็นร้อยๆเกม ผมคิวห้าร้อยกว่าคิวอะฮะ ผมก็เลยรู้นะว่าตรงนี้มีกล่องไหนแล้วผมชอบเล่นด่านนี้ด้วย มีความชอบส่วนบุคคล ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ไง ตายดิอุ้ย อุ้ยอุ้ย แพ้เนี่ยอุ้ยแย่ตอนนี้หนีกันนะ ที่ใส่ชุดเกราะ ไม่มีคนมานะใจเย็น นาย นายอย่ามาฆ่าเรา เรากำลังขออภัยนะเมื่อกี้ โดนไหลหลังก็เลยเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ เป็น มาปีนเขานะก็สวัสดี ก็ไม่ได้ เรา คิวไก่นี่ก็เดี๋ยวขอไปเอาของกันนะครับอุ้ย อุ้ย ค้าง เลยละ เออ ค้างอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวตัดคลิปมานะ กลับมากันต่อก็ขออภัยนะเมื่อกี้ แอล บี เอส จี มันปิดนะฮะ มันรีเซิร์ฟเวอร์หรือยังไงไม่รู้นะแต่ผมไม่ได้ละเออรีขอไปขอไปเดี๋ยวเดี๋ยวมานะครับตัดคลิปเราโอเคนะก็ login เสร็จแล้วนะฮะ มากันเลยวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดีนะไม่ใช่ว่าเกม Build Battle ผมไม่ชอบ Sky War Seven Say นะคะหรือว่า พี วี พี ได้นะคะ แต่วันนี้ผมเล่น Sky War แล้วกัน เออเราคนเข้ามาสักครู่นะครับนี่มาละมาละ เรามาดูป้ายตรงนี้ไอ้ป้ายข้างล่างมันจะอัปเดตช้าแต่ตรงนี้จะอัปเดตเร็วนะ
นะครับมันจะอัปเดตตลอดอันนั้นเพิ่งเจ็ดเองอันนี้แปดนี่สิบสองแล้วเดี๋ยวคนเต็มครับรอสิบสี่วิไอ้สิบห้าวินะ
เออครับเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าทักทายนะ Hey you วันนี้เรามาชนะนายนะ ปากดีอีกแล้ว อุ้ยเร็วจัง เอาไปลืมดูเมื่อกี้ลืมดูตัวเลข
เลข
เออ snowball นี่เก็บมาก็จำเป็นมากนะ ด่านนี้ด่านใหม่แล้วเนี่ยไม่เคยเล่นนะครับขอไป อุ้ยนี่มัน เกม เก่า เยอะทุกเกมเลย ทุกเกม ไม่มีบั๊กเลยนะแต่มีบั๊กบั๊กแบบ ถือว่าดีนะเราได้ดาบแล้ว นี่นะ
ติดบันได
ขึ้นไง เอาละนี้ ต้องขับรถขึ้นไปอย่างเดียวเลยเหรอ บ้าเลย ไม่จะไปไงเนี่ย ต้อง ตัดไม้ตรงไหนป่า ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าได้หนึ่งบล็อก สองบล็อกนะอันนี้บล็อกมันให้บล็อกน้อยมากเลยนะ ได้ของได้เลย มีของปิ้ง หรือเปล่า ไม่ใช่เรื่อง ใช่ มันก็ต่อได้แล้วนะ เอ้ยลุย เวิร์ด อ้าวเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวสังงั้น ต่อมาเลยจ้าฉันให้นายต่อมา เออสโนว์บอลเหรอ ทำอะไรได้ บินแป๊บนึง ช็อตหน่อย มีสองอันใช่ เอามาสิเจ๊ เอามาสิมันไม่โดนหรอก เอ้ยไม่ตาย อันนี้ตาย เสร็จผม เราดีตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ผมไม่ร่วงเก่ง ตอนนี้ผมกำลังจะร่วงโอ้ผมก็ร่วง เออเราก็มาเล่นอีกท่าหนึ่งนะ แต่เมื่อกี้มันก็เกือบตายเหมือนกัน
ขอให้นะกากา
เกมเล่นไม่เก่งนะ ผมไม่ชอบพังก็เกมเซิร์ฟนี้นะของมันเข้ากันมันเล่นไม่มันนะ ท่านผู้ชมลองมาเล่นแล้วก็เข้าใจนะ ก็คือโดนัทก็คือส่งมาทางนี้ได้เลยนะ โดนัทกับอาหาร เพื่อนเปิดกล่อง ไม่ต้องเปิดแล้ว ไม่ชอบ อาวุธเน่า ตอนนี้ ทำสีอะไรสองลูก ช่วยเลย เราต้องตีให้แรงดูนะ ดูเลย ดูทำสแกน แย่ ไปได้นะครับแต่ว่ามัน เราสลับต่อไปตีก็ได้ แล้วพอดี ขุดดินยาวๆไปเลย เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่กลางนะ จะมีใครไปกลางก่อนเราหรือเปล่าเรามาลุ้นกัน เย่ แต่ว่าผมว่าผมตกผมโดนไอ้นั่นยิงตกแน่ไอ้ข้างซ้ายผมเนี่ย แต่ถ้าเราโชคดีเราก็จะไม่โดนนะจ๊ะ กระโดดได้ โอเคนะ อันนี้ด่านธรรมดาอุ้ย ตาย แม่งเวรเลยโอ้ แม่งชอบตีวาร์ปเงี้ยหมดลมเลย ไม่มาตรงเนี้ย เออคลิปนี้ขอจบไปเลยแบบ
ง่อยๆนะฮะบ๊ายบาย